สวัสดีค่ะ วันนี้ได้พามาสวน มาชมสวนหินแล้วนะคะ สวนหินโมกุลโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็วันนี้จะนำพระเอกของสวน จะเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มากค่ะ แล้วก็สวยงามมากค่ะ เป็นสีดำที่แอดมินหลงไหล เป็นคนหลงไหลหินโมกุลสีดำค่ะ หายากนะคะ กว่าจะได้มาแต่ละรอบแต่ละครั้ง แล้วมีแร่ทองคำอยู่ด้วยเห็นไหมคะ อยากเอามาให้เพื่อนๆได้ชม เนี่ยค่ะ ดูเขาเป็นเส้น เป็นเส้นสีทอง นี่ค่ะ เขาสวยมากนะคะ นี่ค่ะ เขาจะดูได้สองด้าน นี่ค่ะ เป็นด้านสูง ลายเส้นแร่ทองคำเขาเยอะมากเห็นไหมคะ หายากค่ะแบบนี้ นี่ค่ะ เขาจะมีลายเฉพาะแบบนี้เลยค่ะ อยู่ในจุดเดียวของเขาเนี่ยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเส้น เป็นเส้น แอดมินก็จะมานั่งชมความงามของเขาอยู่เรื่อยๆ เขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาจะเปลี่ยนไปของเขาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ สีเส้นสีทองเขาก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราเลี้ยงเขาดีๆอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแบบสวยงามอย่างนี้ค่ะ เส้นสีทองเขาชัดมากเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ ชอบมานั่งดูนั่งชม แล้วก็มาลูบมาคำอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขค่ะ